ทุกคนครับโปรดฟังทางนี้
ท่านเจ้าอินทรนี่
งานแต่งงานครั้งนี้เป็นงานแต่งกำมะลอทุกท่านกำลังถูกหลอกอยู่นะครับ
อินทร หยุดทำอะไรบ้าๆเดี๋ยวนี้นะ
ลูกชายเจ้าพี่นั่นแหละที่ทำเรื่องบ้าๆทั้งบ้าๆบอๆ ทั้งวิปริตวิปลาสทุกท่านครับ เจ้าแสนแก้วคนนี้ไม่ได้เป็นว่าที่เจ้าบ่าวที่แสนดีที่ทุกคนคิดหรอกนะครับเขามีความลับบางอย่างที่ปิดบังเอาไว้อยู่แล้วตอนนี้ หลักฐานก็อยู่ในมือผมแล้ว
เจ้าพ่อ นี่มันอะไรกันครับ
ถามได้ มันมีรูปแกกับไอ้ศศินไง
หยุดนะครับเจ้า
อย่าเข้ามาแล้วเว้ยคำสูง
จับอินทรลงมาเดี๋ยวนี้
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.